วันนี้เนี่ยจะได้มาพูดนะคะ อัปเดตภาพรวมตลาดด้วยว่า TFEX Future อยากเป็นอย่างไร และพี่ท่านนี้เป็นคนหนึ่งในวิทยากรนะคะที่สอน part ตัว TFEX นะคะให้กับหลักสูตร Level Up ด้วยโหเข้มข้นมากใครเคยเรียนมาแล้วบอกเลยว่ามาเป็นแฟนคลับพี่เขาเพียบนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันเลยค่ะกับพี่ท่านแรกตอนนี้นะคะที่มาแล้วใช่ไหมคะโอ้พี่บ๊วยมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเรามาเจอกันเลยค่ะกับพี่บ๊วยคุณภมรสุวรรณสาครกุลผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนบล.กรุงไทยเอ็กซ์ปริงค่ะ สวัสดีค่ะพี่บ๊วย
สวัสดีครับคุณนายแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับ
สวัสดีค่ะพี่บ๊วยตลาดตอนนี้ยับเลยค่ะพี่ลงนิวโลกันทุกวันเลย ร่วงลงมาเรื่อยๆเลยนะคะ มองยังไงบ้างคะตอนนี้พี่บ๊วยมีมุมมองต่อตลาดเนี่ยยังไงบ้างพี่จะลงต่ออีกยังไงเท่าไหร่บ้างคะ
ครับแนวโน้มระยะสั้นยังลงต่อนะครับถ้าเราเห็นภาพเนี่ย SET Index เองนะครับพยายามที่จะเด้งตัวไปใกล้ๆทดสอบ 1,200 จุดนะ วันนี้แต่ก็ไม่ผ่านนะครับแล้วก็ถอยลงมาเคลื่อนไหวที่ใกล้ๆ low ของวัน นะครับแล้วก็ตัว
ค่ะ
SET50 เองเนี่ยก็จ่อจะทดสอบ low เดิมของเดือนตุลาปี 2020 นะครับ
ค่ะ
ตรง 740 เนี่ยที่เราให้ไว้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะตอนแรกดูเหมือนห่างนะแต่ตอนนี้ใกล้แล้ว
ค่ะ
นะครับซึ่งแนวโน้มมันต้องบอกว่ายังลงต่อนะตัวที่เป็นตัวสร้าง negative sentiment หลักเลยเนี่ยนะครับก็เป็นตัว AOT ที่ลงมาตั้งแต่ เปิดบ่ายมาเลย
ค่ะ
ครับเพราะ ว่าทางตัว ของทาง AOT เนี่ยมีการแจ้งแก้ไขเอกสาร ที่มีการส่งทางตลาดหลักทรัพย์ไปในช่วงก่อนหน้านะครับเพราะว่า มีการเลื่อนระยะเวลาเลื่อนการชำระ หนี้ของทาง King Power Duty Free นะครับ ออกไป
ค่ะ อืม
นานขึ้น
อืม
นะครับตรงนี้มันก็ จะ ส่งผลกระทบให้มันเกิดภาวะ overhang นะครับ
ค่ะ
ให้มันนานขึ้นถึงช่วงกลางปีนี้เลย นะครับตรงนี้ก็ทำให้ตัว
อืม
AOT เนี่ยมีการปรับลงมาแล้วก็ถ้าเราดูจากกราฟทางด้านเทคนิคนะตัว AOT เองเนี่ยนะครับก็ปรับลงต่ำกว่า โลเดิมที่ทำเอาไว้แล้วด้วยนะครับตรง 41.50 บาทเนี่ย ตอนนี้กำลังทดสอบ 40 บาทนะแล้วมีโอกาสที่จะ ลงต่อในวันพรุ่งนี้ด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะครับเพราะว่า มีโอกาสนะครับที่พรุ่งนี้ อาจจะได้เห็นการออกบทวิเคราะห์เนี่ยออกมาเพิ่มสำหรับค่ายต่างๆนะครับเราก็อาจจะมองในเชิงลบนะครับตรงนี้เนี่ยก็ อาจจะเป็นการซ้ำเติมตัวของ SET50 เนี่ยให้มีโอกาสปรับลงต่อรวมทั้งตัวฟิวเจอร์ด้วยครับ
ค่ะมีโอกาสที่จะร่วงลงต่อนะคะในส่วนของตัวฟิวเจอร์ต่างๆแล้วก็ SET 50 เนาะ
ใช่ครับแล้วก็ถ้าอิงภาพ เชิงเทคนิคนะครับตัวของSET50 เองเนี่ยนะครับ การที่ลงทดสอบ 740 เนี่ยนะครับ ถ้ายืนได้นะก็อาจจะเห็นการ rebound นะครับแต่ว่าถ้ายืนไม่ได้เนี่ยเนื่องจากตัว indicator ต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Modified Stochastic นะครับเปอร์เซ็นต์ K เนี่ยอยู่ต่ำมากนะครับอยู่ต่ำกว่าระดับ 5 อีกนะครับแล้วก็ตัวของ RSI เนี่ยก็ปรับลงเนี่ยใกล้เขต super oversold นะครับซึ่ง
อืม
มันถือว่าเป็นโซนที่มันมีโอกาสที่ ตัวของดัชนีเองเนี่ยจะไหลลงเร็วแล้วก็แรงมากนะครับ มันเป็นโซนที่มันมีโมเมนตัมลบมากๆนะครับ
ค่ะ
ถ้ายืนไม่อยู่เนี่ยเราอาจจะเห็นการไหลลงเร็วแล้วก็แรงมากนะครับสำหรับคนที่
ค่ะ
มีฝั่ง short อยู่นะผมก็แนะนำนะครับว่าตรงนี้น่า let profit run แล้วก็เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ว่า SET50 เนี่ยจะยืน 40 ไหวหรือเปล่านะครับ
740ค่ะอืม
แต่ถ้าคนยังไม่มี ของนะยังไม่มี position เลยเนี่ยอาจจะรอดูก่อนว่าถ้าหลุด 740 เนี่ย short ตาม นะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าจะมา short ตรงนี้ผมว่ามันก็ค่อนข้างก้ำกึ่งหน่อยเพราะว่ามันก็ลงมาในระดับหนึ่งใกล้แนวรับสำคัญแล้ว
ค่ะ
นะครับ
อืม อืมโอเคอ่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็เรียกว่าถ้าเกิดใครยังไม่มีของก็คือเรา รอติดตามกันก่อนถูกไหมคะพี่
ครับถ้าคนยังไม่มีของเนี่ยให้รอก่อนนะครับแต่ถ้าใครมี
อืม ค่ะ
short อยู่เนี่ยนะครับก็
ถือต่อได้
ให้ profit run ต่อ
ค่ะโอเค อ่าไม่มีรอนะคะใคร short อยู่ก็ถือต่อได้นะคะโอเค
ครับแล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังคุณไอซ์นะครับก็คือผมว่ามันลงมาค่อนข้างเยอะแบบนี้นะครับจากประมาณ800จุดลงมาค่อนข้างเร็วมากเนี่ย
นี้ใน ค่ะ
คนที่มี รับสถานะ long แล้วผิดทางอยู่เนี่ยนะครับ น่าจะเริ่มถูก margin call แล้วก็เริ่มถูก force แล้วนะครับเราจะเห็นการ ไหลลงเร็วในช่วงเปิดตลาดวันพรุ่งนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน นะครับเพราะว่านักลงทุนอาจจะพยายามหลีกเลี่ยงที่จะ
โอ้
เติมเงินหรือว่า อาจจะกลัวการหลุด แนวรับสำคัญเนี่ยนะครับเราก็อาจจะมีการเร่งปิดในส่วนของ position ตามมาเพราะว่าถ้าเราดู OI นะครับในส่วนของ Safety Future เนี่ยอยู่สูงถึง
ค่ะ
600,000 กว่าสัญญานะครับอันนี้
อืมอืม
มันเป็นจุดหนึ่งที่ มัน มีความเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะครับ
อืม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  นะก็เรียกว่าตอนนี้ยังมีความเสี่ยงอยู่ให้เรามาระวังกันดีๆเลยนะโอ้ช่วงนี้นะคะโหดเหลือเกินแล้วถ้าเกิดมาดูในส่วนของตัวทองบ้างล่ะคะพี่
<laughs> ในส่วนของตัวทองคำนะครับ
ค่ะ
ยังมอง ว่าทองคำเนี่ยนะครับยังเป็น safe haven อยู่ตอนนี้นะครับเพราะถ้าเราไปไล่ดูนะครับตัวของ
ค่ะ
S&P 500 NASDAQ ก็ปรับฐานค่อนข้างแรง
อืม
นะครับคนกลัวเรื่องของ
ค่ะ
Trade War นะครับแล้วก็
อืม
นะครับในส่วนของคืนนี้เองเนี่ยนะครับจะมีสุนทรพจน์ของทรัมป์เนี่ย ในการเปิดประชุมร่วม2สภาของทางสหรัฐช่วงประมาณ
อืม
3 ทุ่มนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้นะ KTX เราเนี่ยก็คาดว่าอาจจะมีการส่งสัญญาณถึงมาตรการที่เป็นนโยบาย ที่แข็งกร้าวมากขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ
เกี่ยวกับการปรับขึ้นภาษีต่อประเทศคู่ค้าที่ได้ดุลของทางสหรัฐตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
ผมเชื่อว่าเม็ดเงินเนี่ยน่าจะเริ่มกลับเข้ามาพักในทองคำแล้วทองคำล่าสุดเองเนี่ยก็กลับไปยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย5และ10วันตรง 2,900 เหรียญ ซึ่งเป็นแนวจิตวิทยาได้แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยการพักฐานลงมาค่อนข้างเร็ว100เหรียญนะจาก
ค่ะ
2,955 เนี่ยลงมาแถว 2,850 เนี่ยมันเกิดขึ้นแค่แป๊บเดียว นะครับแค่ประมาณ4วันทำการนะครับแล้วก็เห็นการกลับตัวขึ้นค่อนข้างเร็วมากถ้า
ค่ะ สี่วัน ค่ะ
คงเป็นแบบนี้นะครับโอกาสที่จะไปทดสอบไฮเดิมที่ 2955 อีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับมันก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับแต่ถ้าผ่านตรงนี้ไปได้เนี่ยผมว่า
ค่ะ ค่ะ
3,000 เนี่ยอีกไม่ไกลนะครับ
โอ้อ่ะ
ก็ ยังไงเนี่ย
ค่ะ
นะครับสำหรับตัวของ Gold Line Future นะครับก็แนะนำเป็นเทรดฝั่งรองอยู่
อ่าเทรดฝั่งรองนะคะ
นะครับก็จริงๆตามบทวิเคราะห์เราเนี่ยเราให้ถือรองมาตั้งแต่ช่วงวันศุกร์แล้วนะครับแต่ว่า
ค่ะ
สำหรับคนที่ไม่มีของเนี่ยวันนี้ กลับขึ้นมาแล้วเนี่ยอาจจะรอตั้งรับแถวๆโซนบริเวณใกล้ๆ 2,900 เผื่อจะมีย่อลงมาแต่ผมว่าตรงนี้ก็จะเป็นจังหวะย่อรองอยู่
อืม
ครับ
ค่ะรับแถวแถว2,900อันนี้คือในตัว GOH 25ใช่ไหมคะเดี๋ยวเรา เปิดกราฟไปพร้อมๆกันเลยนะโอเค
ใช่ครับ ครับ
GOH 25ค่ะดูกราฟราย day นะคะ ราคาล่าสุดตอนนี้เนี่ย GOH 25อยู่ที่ 2924 นะคะ เราสามารถตั้งรับได้ที่ 2,900 ใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับประมาณ 2,900 เนี่ยเป็นโซนที่ผมว่าตั้งรับได้ครับ
มันจะลงมาหาให้เราใช่ไหมคะ
น่าจะมีโอกาสนะเพราะบางทีก็สวิงแต่ว่าถ้าใคร มองว่าน่าจะไปเนี่ยนะครับก็อาจจะตั้งรับไม่ต้องเยอะก็ได้นะครับ
อืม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 
แต่ปกติทองมันก็เหวี่ยง ค่อนข้างแรงอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ อืม อ่ามันมีความเหวี่ยงสวิงนะคะอยู่แล้วนะสำหรับตัวทองนะคะ โอเค อันนี้ยังเป็นโอกาสในทางฝั่งรองได้เปรียบอยู่ถูกไหมคะ
ใช่ครับครับ
ค่ะ แล้วก็ในส่วนของจุด stop loss ล่ะคะพี่อยู่ที่เท่าไหร่คะ
ในส่วนของจุด stop loss นะครับก็ถ้าหลุดตรงแถวๆแนวมันจะมีแนวเส้นค่าเฉลี่ย25วันนะครับแถวโซนบริเวณ2870เนี่ยก็อาจจะ
ค่ะ
stop loss ก่อนก็ได้ ครับสำหรับ
โอเค
trading ระยะสั้นนะ
ค่ะ2870นะเป็น trading ระยะสั้นนะ
ครับแนวเส้น 25ครับ
ค่ะโอเคอะทองนะคะคืนนี้3 ทุ่มนะคะเดี๋ยวเขาจะมีเซอร์ไพรส์อะไรเราอีกหรือเปล่าเนาะทางคุณทรัมป์นะคะติดตามกันได้เลยนะคะโอเคอันนี้จะเป็นในส่วนของตัวทองคำนะคะกันมาแล้วนะคะพี่บวยคะอย่างตอนนี้เนี่ยไอขอกลับมาในส่วนของตัว TFEX นิดนึงเนาะพี่บวยเพราะ TFEX ตอนนี้เนี่ยซีรีส์
ครับ
H นะคะไอเข้าใจว่าก่อนหน้านี้พี่บวยพูดในตัวเซ็ต50เนาะตอนนี้ซีรีส์ H อยู่ที่739แล้วคือตอนนี้ก็คือมันหลุด740แล้วถูกไหมคะ
ใช่ครับคือถ้าอิง SET50 เนี่ยอยู่ที่740นะครับแต่ว่าถ้าเป็น future เนี่ยตัว S50 Series H25 เนี่ยนะครับมันจะอยู่ประมาณ735ถ้าให้กลมๆนะเพราะว่าตอนนี้ basis เนี่ยมันลบอยู่ประมาณ เกือบๆ5จุดคือความห่างระหว่าง
ค่ะ
SET50 กับ future อยู่ต่ำกว่าประมาณ5จุดนะครับถ้าอิงก็อยู่ประมาณ735เนี่ยจะเป็นแนวรับสำคัญคือถ้าหลุดเนี่ย
5จุด
ครับก็ short ตามแต่ถ้าลงแล้วเด้งเนี่ยตรงนี้อาจจะเป็นจุดที่ฝั่ง short ที่มีอยู่เนี่ย อาจจะเริ่มแบ่งขายทำกำไรนะครับ
ค่ะ 735นะถ้าเกิดใครดูเป็นตัว Future TFEX นะคะ735นะคะอันนี้ก็เป็น
ใช่
สามารถใช้เป็นจุด เปิด short นะคะโอเคอ่ะได้แล้วนะแผนสำหรับตัว TFEX นะคะแล้วก็ตัวทองนั่นเองนะคะมาค่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวอื่นๆเนี่ยตัวหุ้นนะคะเป็นอย่างไรบ้างคะพี่ตอนนี้ตัวหุ้นมันมีตัวไหนที่เราน่า short น่า long บ้างไหมคะ
ครับตัวที่ long เนี่ยยังไม่เห็นสัญญาณที่ชัดในตอนนี้นะแต่ตัวที่ผมมองว่าฝั่ง
ค่ะ
short เนี่ยน่าจะยัง เทรดได้เนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวเล็กที่มีสภาพคล่องในกระดานด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นตัว AAV นะครับตัวแรกเนี่ย
ค่ะ
AAV เนี่ยเพิ่งหลุดแนวรับนะตรง2บาทนะซึ่งเป็นแนวรับสำคัญ ในรอบนี้แล้วก็เป็นโลเดิมของช่วงกลางปีที่แล้วด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็ ทำโลในรอบแหมถ้าย้อนกลับไปนี่
โอ้โห
ในรอบหลายเดือนเลยนะครับ ในรอบเกือบๆปีก็ยังไงมองแนวรับ
นานเลย
ถัดไปบาท90แล้วก็แถวบาท78นะครับก็แนะนำเป็น เด้ง short นะครับสำหรับตัวของ AAV นะครับจุด
ค่ะ
cut เนี่ยเราให้ไว้ที่2บาท4ตังค์ นะครับถ้าเด้งมาเกินโซนนี้ครับ
ค่ะ คัด2บาท4สตางค์นะคะ 2.04 นะจ๊ะ AAV โอ้โห ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่วันนี้หัวทิ่มหัวตำอยู่เหมือนกันนะคะ ที่ราคามีการทำปรับตัวลงนะคะทุกคนอ่ะโอเค
ครับใช่ครับ
มีแค่ฝั่ง short มีตัวเดียวเลยเหรอคะพี่บวย
ครับก็จริงๆแล้วเนี่ย แนวโน้มฝั่ง short นะครับก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เป็นตัวของ Home Pro นะครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยระยะสั้นเนี่ย Home Pro ถือว่าค่อนข้างแข็งนะแต่ผมว่าเริ่มที่จะหลุดต่ำกว่าระดับ8บาท นะครับตรงเนี้ยถ้าหลุด8บาทเนี่ยผมแนะนำให้
ค่ะ
short ตามนะครับแล้วก็จะมีโอกาส
ค่ะ
ถอยลงมาที่โซนแนวรับถัดไปนะครับถ้าตีเทรนลงมาเนี่ยจะอยู่ประมาณแถวๆประมาณ7.35 บาทแล้วก็7.20 บาทนะครับ
โฮมโปรกราฟตัวหุ้นโฮมโปรนะอยู่ที่7บาท35แล้วก็7บาท20นะคะ ตอนนี้ โฮมโปรนะคะอยู่ที่8บาทนะคะ8บาทนิดๆนะคะ8บาทสลึงนะ ถ้าเกิดใครเปิดดูกราฟ
นะครับถ้าหลุด 8บาทก็เป็นเงื่อนไขในการเข้า short ตามนะครับเพราะว่าตอนนี้ MACD เนี่ยตัด Signal Line ลงมาแล้วนะครับแล้วก็คาดว่าน่าจะมีโอกาสซึมลงครับ
ค่ะ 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 โอเค อันนี้ตัว Home Pro นะคะ ตัวแรก AAV ตัวที่2 Home Pro นะคะ เป็นหุ้นที่มีโอกาสที่จะ short ต่อได้นะคะ ถ้าเกิดเด้งก็ short นะคะ มีคำถามมานิดนึงค่ะพี่ เขามีคนถามว่ากราฟ น่ารับไหมครับ นี่ ตัวกราฟเป็นไงบ้างคะพี่
อ๋อตัวกราฟเองอะนะครับ
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ย ยังไม่ค่อยน่ารับเท่าไหร่นะครับเพราะว่าราคาเนี่ยหลุดต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย5วันนะในรอบ10วันทำการที่ผ่านมาเนี่ยเด้งไปไม่ผ่านเส้น5วันเลยนะครับเกาะเส้น5วันลง หลังจากขึ้น XD ไปแล้วเนี่ยผมว่าระยะสั้นเนี่ยน่าจะยัง
กด ค่ะ
ปรับฐานอยู่นะแล้วก็
ค่ะ
ฐานเดิมเขาอยู่ประมาณ46บาท
ค่ะ
เดี๋ยวรอดูตรงแนวรับแถวๆ46บาทก่อนว่าเอาอยู่หรือเปล่า
อืม อืม อืม
ครับไปรอดูเก็บโซนนั้นก็ได้
ค่ะ แถวนั้นนะ โอเค ในส่วนของตัวนี้โอเคค่ะ ตอนนี้หุ้น short มี2ตัว ก็คือ AAV และ Home Pro ไม่มีเพิ่มแล้วใช่ไหมคะ
ครับมีฝากไว้แค่นี้ครับ
โอเค ได้เลยค่ะงั้น
ครับ
พี่บวยฝากคำคมอะไรถึงนักลงทุนนิดนึงค่ะ
ครับก็คือ อยากจะฝาก นะครับให้กำลังใจทุกคนนะครับที่อาจจะติดหุ้นอยู่นะครับแล้วก็ ขอให้จำไว้นะครับว่าทุกครั้งที่ SET Index ลงลึกเนี่ยคือการ reset โอกาสใหม่ครับ โอกาสยังมีเสมอครับ
ค่ะ โอกาสยังมีเสมอนะคะ แต่อาจจะยังไม่ใช่ตอนนี้หรือเปล่ารอก่อนได้ รอโอกาสได้นะคะ ขอบคุณนะคะพี่บวย ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดี
ค่ะพี่บวยน่ารักมากเลยนะ ก็เป็นอีกคนหนึ่งเนี่ยที่ตอนนี้มาบอกแผนนะ ก็ใครที่มองในส่วนของ t f e c นะคะ TFEX เนี่ยก็ยังคงเป็น follow นะคะฝั่งทาง short นั่นเองนะคะใครไม่มีของในมือรอเอาไว้ก่อน wait and see นะแต่ถ้าเกิดใครมี short อยู่ในมือก็สามารถถือต่อไปกันได้นั่นเองนะคะ แล้วก็หุ้นนะคะตัวที่ มองทาง short นะคะก็คือ AAV แล้วก็ Home Pro 2 ตัวนะคะที่เพิ่งมีการหลุดทำ new low ลงมานั่นเองนะจ๊ะ โอเคค่ะ เดี๋ยว